สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ รายเดือนประจำเดือนพฤษภาคมปี 67 นะคะ เดินทางมาถึงชาวมีนกันแล้วนะคะ ลัคนาราศีสุดท้ายเนาะ ก็สามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาราศีนะคะ แล้วก็แบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ ดวงในวันนี้นะคะ จะทำนายให้ครบทุกสถานะเลยนะคะ เริ่มจากคนมีคู่ก่อน แล้วก็โสดนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่รอรักเก่าค่ะ มาค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ มีคู่นะ ใบแรกจะเป็นตัวตนคุณค่ะ ใบที่2ตัวตนคนรัก ใบที่3สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ใบที่4พลังงานที่มีร่วมกัน ใบที่5สิ่งที่เขาจะบอกคุณรู้ ใบที่6มุมมองที่เขามองคุณนะคะ ใบที่7อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็จะเป็นบทสรุปความรักนะคะ ท้ายสำรับ10คทากับหัว ก็จะดีขึ้นนะสำหรับใครที่อาจจะรู้สึกเหนื่อยๆนะคะ ช่วงนี้รู้สึกภาระเยอะ มีโอกาสได้ปลดล็อกนะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นภาระเกี่ยวกับงานเรื่องส่วนตัวก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องของภาระหัวใจก็ได้นะคะ จะมีการเคลียร์กันหรือว่าเป็นการลดความคาดหวัง ก็จะทำให้เกิดความสบายใจขึ้นได้ทันทีนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่คุณ ใบแรก <laughs> เป็นไพ่คุณนะ 2คทากับหัว แต่ก็ยังมีบางอย่างบางประเด็นในชีวิตที่มันอาจจะยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ ที่คุณก็ต้องเหมือนกับเข้าใจแล้วก็ต้องให้เวลานะคะ ก็อยากให้คุณตระหนักถึงจุดนี้ว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะชัดเจนได้ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องอาศัยปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ หรือว่าอาศัยการตัดสินใจ หรือว่าความพร้อมของคนรักนะคะ ตรงนี้ต้องให้เวลาก่อนนะ แต่ก็อย่าให้มันไปส่งผลกระทบต่อความรักโดยรวมละกันนะคะ ต้องพยายามคิดบวกนะในกรณีอย่างนี้นะคะ พลังงานใบต่อมาเป็นพลังงานของคนรักนะคะ อันนี้ถือว่าดี 5 ดาบเนี่ยมันหมายถึงพวกข้อขัดแย้งข้อพิพาทระหว่างคุณสองคนในอดีตนะคะ สามารถที่จะจบลงได้นะ เป็นการ ตกลงยุตินะคะ หรือว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ยอมแพ้นะคะ May มองว่าโดยเฉพาะฝ่ายคนรักคุณเนี่ยเขาพร้อมจะยอมแพ้นะ แล้วก็เพื่อให้คุณสองคนเนี่ยได้ไปต่อกันนะคะในความสัมพันธ์ สิ่งที่ต้องระวัง The Star ขึ้นมากับหัวเนาะ ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของแผลเก่านะคะ อะไรก็ตามที่มันเคย เป็นข้อพิพาทหรือว่าความผิดที่เคยทำต่อกันในอดีตนะ พยายามอย่ารื้อฟื้นนะคะถึงแผลเก่านะคะ หรือว่าเรื่องราวที่เป็นความคาดหวังในอดีตที่มันเคยไม่ประสบความสำเร็จไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องรู้จักปล่อยวางนะ ตรงนี้สำคัญนะคะ เรื่องเก่าๆอย่านำมาพูดถึงนะ พลังงานที่มีร่วมกันเป็นไพ่ Justice นะคะ อันนี้ถือว่าดี ก็หมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะมีความขัดแย้งกันบ้าง หรือว่าไม่เข้าใจอะไรกัน ก็จะสามารถ โอนอ่อนผ่อนตามกันได้หรือว่าหาตรงกลางได้เสมอนะคะ เพราะว่าคุณสองคนมี พลังงานที่อยากที่จะให้ได้รับความยุติธรรมกันทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่พลังงานในลักษณะของการอยากจะชนะกันอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ไพ่สี่ถ้วยนะ ก็ช่วงนี้แฟนอาจจะงานเยอะนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบมีเวลา romance มาให้คุณ ไม่ได้มีของขวัญมาให้คุณนะ ไม่ได้เอาอกเอาใจคุณมากนัก ตรงนี้ก็อยากให้คุณเข้าใจ มุมมองที่เขามองคุณสองดาบกลับหัว เขารู้นะว่าคุณมีปัญหาอยู่ช่วงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับความรักโดยตรง หรือว่าปัญหาส่วนตัวที่คุณต้องแบบตัดสินใจ นะคะ ที่มันกระทบต่อชีวิตคุณเยอะๆ เขารู้ว่าคุณเครียดนะ เขาให้โอกาสคุณ ให้เวลาให้ที่ว่างนะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ 5ถ้วยกลับหัวนี่ดีนะ แปลว่าอะไรก็ตามนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้คุณหรือว่าคนรักของคุณเนี่ยเสียใจหรือว่ารู้สึกเสียดายอะไรเงี้ย มันผ่านไปแล้วนะคะ จะมีพลังงานที่เป็นบวกมาเปลี่ยนชีวิตนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยมันก็หมายถึงว่าเราได้จบปัญหาเก่านะคะ ง่ายๆ บทสรุปค่ะมาใบแรกนะคะ ราชินีถือดาบกลับหัวแล้วระมัดระวังคำพูดนะคะ แล้วก็อย่าคิดมากเซนซิทีฟมากจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะมีบางครั้งที่แบบ มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เราอารมณ์ร้อนเนี่ยต้องควบคุมให้ดี judgment กลับหัวบางอย่างนะคะ ที่จะต้องอาศัยเวลาต้องรอคอยนะคะ ถึงจะได้รับข่าวหรือว่าได้รับความยุติธรรม สอดคล้องกับไพ่สองคทากับหัวของคุณเลยนะคะ ต้องให้เวลานิดนึงเนาะแล้วก็ Hermit นะคะ จะมีช่วงเวลาที่คุณจะต้องอยู่ห่างกันบ้างนะคะ ไม่ได้แบบ communicate กันมากนักนะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีความเข้าใจนะ แล้วก็ใบสุดท้ายดีมากนะคะ Ace of Cups ก็หมายถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ สมบูรณ์แบบนะคะ มั่นคงแล้วก็จะอยู่ตลอดไปค่ะ ตรงนี้แหละที่มันทำให้คุณยังได้ไปต่อนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle ต่อเลยนะคะ Give Relationship a Chance นะคะ Honeymoon แล้วก็ It's Safe for you to Love นะคะ คุณสองคนยังให้โอกาสกันอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันปลอดภัยที่จะไปต่อกันนะคะ ในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ ไปฮันนีมูนกันนะ ก็ดีใจด้วยนะคะ พลังงานบวกนะคะ เดี๋ยวเราปิดท้ายให้กับคนมีคู่นะ โดยการเปิดไพ่คำแนะนำจาก Angel Answer ค่ะ โอ้ใบแรกก็เป็น success เลยนะคะ compromise แล้วก็ within the next few weeks คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เรื่องการเงินจะประสบความสำเร็จ แล้วก็รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ใครมีปัญหาใครลุ้นอะไรอยู่นะคะ จะได้ลงเอยเนาะ แล้วก็ compromise ก็ลงตัวนะคะ ชีวิตรักสามารถที่จะประนีประนอมกันได้ทุกเรื่องนะคะ ตกลงกันได้หาทางออกได้ แล้วก็ภายใน 1-3 สัปดาห์ข้างหน้าก็คือภายในเดือนนี้นะคะ ทุกอย่างก็จะดีนะคะ ไม่ได้รอนานอะไรเลยนะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อมาเราจะเปิดให้กับสถานะโสดสนิทนะคะ โดยเราจะแบ่งสถานะโสดเป็น2ช่วงนะ ช่วงแรกจะเป็นโสดแบบมีคนในใจนะคะ มีคนที่แอบชอบอยู่แล้วนะ อากาศร้อนมากนะคะ แม่หมอจะเสียงเบานิดนึง save พลังงานนะคะ ใส่ energy มากไม่ได้ช่วงนี้นะคะ มันร้อน ไพ่ที่คุณได้สำหรับคนที่มีคนในใจนะคะ มี2คทากับหัว มี5เหรียญ แล้วก็มี The Strength คนคนนี้นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์มากๆ เป็นผู้นำนะคะ คุณเนี่ยอยากที่จะไปต่อคนคนนี้ในลักษณะแบบว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ แต่งงานมีลูกนะคะ พร้อมที่จะไปด้วยกันตลอดชีวิตเลยนะคะแต่ว่าอย่าลืมว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ ได้พลังงาน2คทาขึ้นมาอีกแล้ว แล้วกลับหัวด้วยเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่หรือคนโสด พลังงานซ้ำขึ้นมามองว่าคุณเนี่ยอาจจะยังไม่มีความพร้อมที่จะ มี commitment หรือว่ามีความจริงจัง หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ ก็อยากให้คุณใจเย็นก่อน ถึงแม้ว่าคุณเจอคนที่ใช่แล้ว แต่อยากให้คุณค่อยๆเป็นค่อยไป อย่าเพิ่งไปรีบด่วนตัดสินใจนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ได้เหมือนกับความเป็นจริงนะคะ ดังนั้นถ้าคุณให้เวลาได้ก็ให้เวลา อย่าเพิ่งไป รีบร้อนในการตัดสินใจที่จะไปสารภาพรัก หรือว่าไปผูกมัดตัวเองกับใครนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อเลยนะคะ ในช่วงที่2 จะเป็นคนโสดที่ไม่มีใครในใจนะคะ ช่วงนี้นะ Judgment กลับหัวนะคะ Hermit แล้วก็มีราชินีถือดาบกลับหัว ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ อาจจะค่อนข้างผิดวิสัยของชาวมีนเหมือนกัน เพราะว่าปกติชาวมีนนะก็ เรื่องของความสัมพันธ์คุณก็ไม่ค่อยจะเก็บตัวหรอกนะคะ คุณพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองเสมอเนาะ คุณเป็นคนที่ส่วนใหญ่จะมีเสน่ห์แล้วก็รูปร่างหน้าตาดีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะเป็น The Hermit อะก็คือเหมือนกับไปตั้งใจโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องที่มันมีสาระมากๆที่มันนอกเหนือไปจากเรื่องความรักอะนะคะ ก็อาจจะไม่ได้แบบโปรยเสน่ห์ แต่ก็มีนะคนที่เข้ามาแบบฉาบฉวยอะคือคุณอาจจะดูรู้ก็ได้ว่าคนที่เข้ามาเขายังไม่ได้จริงจังนะคะ เพราะว่าเป็นราชินีถือดาบกลับหัว ก็แปลว่าเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี แล้วก็คำพูดนะคะ พูดไปเรื่อยอะไรแบบนี้ไม่ได้มีความจริงใจ แล้วก็ judgment ที่กลับหัวก็คือยังไม่ใช่ลักษณะของคนที่เข้ามาแบบเป็นลักษณะเนื้อคู่นะคะ Hermit ตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าคุณ เอาจากประสบการณ์ที่เคยแบบเรียนรู้อะฉลาดขึ้นแล้วเลยรู้ว่าคนที่เข้ามายังไม่ใช่ก็ปฏิเสธไปก่อนนะคะ เป็นไปได้ คิดว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณมีนยังรักษาความโสดที่ดีของตัวเองเอาไว้นะไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle เสริมให้ด้วยนะคะ จริงๆโสดนะมันดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ ดีกว่ามีคนไม่ดีเข้ามาเป็นคู่นะ แต่ถ้าคุณได้เจอกับคู่ที่ดีอันนั้นก็ดีที่สุดนะคะ ก็ ไม่เสียหายค่ะโสด ไพ่ที่ได้มี Let go to issue นะคะ มีไพ่unrequited love แล้วก็ passion เนี่ย คุณจะได้ปฏิเสธนะคะคนที่เข้ามาเพราะว่าคุณดูออกนะคะ เป็นพวกแบบรักแบบฉาบฉวย passion นะคะหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยนะ แต่อย่างไรก็ตามก็อย่าไปเครียดมากเกินไปนะคะจักรวาลบอก let go to issue ก็ดูดูไปก่อนนะคะ อย่าไปตั้งแง่จนกลายเป็นว่าคิดลบละกัน แต่ก็ใช้สมองใช้ความฉลาดที่เรามีเนี่ยแหละนะคะ เลือกเฟ้นคนที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง แล้วก็รู้จักปฏิเสธคนที่ไม่ใช่ อันนี้ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดท้ายคนโสดนะคะ โดยการเปิดไพ่คำแนะนำนะ อันนี้อยากออกนะคะ เนี่ย unlikely ขึ้น ที่ไม่บอกในช่วงแรกอะที่คุณมีคนที่คุณแอบชอบ แล้วก็แบบอยากจะเดินเกมรุกอะนะคะ หรือว่ามั่นใจมาก มันมี unlikely ขึ้นมาเตือนอีกแล้วว่าให้ดูให้ดี บางทีอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับที่เราคิดว่าเป็นอย่างนั้น 100%นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่า อาจจะไม่ใช่แบบไม่ใช่เลยหรือว่าแย่ไปเลยไม่ใช่ แต่อาจจะแบบมีบางอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเนาะ Peaceful Resolution นะคะ เดี๋ยวคุณจะหาเจอนะคะ คนที่ใช่สำหรับคุณ คนที่พร้อมที่จะประนีประนอมกับคุณได้นะคะ คนที่ทำให้โลกของคุณสงบสุข แล้วก็ The situation improve นะคะ คนที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณให้มันดีขึ้นนะคะ ก็รับพลังงานบวกได้เลย แล้วก็รับคำแนะนำไปใช้ด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาปิดท้ายคำทำนายของลัคนาราศีมีนนะคะ โดยการเปิดไพ่ให้กับคนรอรักเก่าค่ะ กองแรกจะเป็นตัวตนของคุณมีนนะคะ กองที่สองตัวตนคนรักนะคะ คนรักเก่านะ แล้วก็ บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับราชินีถือถ้วยกลับหัวนะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เอาใจลงไปเล่นนะ แล้วก็ ทำให้รักมากเจ็บมากอะนะคะ มันมีความผิดหวังขึ้นมานะคะ ก็เลยทำให้ จากที่คุณแบบมีความรู้สึกดีๆนะคะ ความรู้สึกที่มีความหวังเต็มเปี่ยมทำให้คุณเสียความรู้สึกไปเลย แล้วก็ยัง hurt นะคะ มาจนถึงปัจจุบันนะคะ ยังมีความเจ็บปวดอยู่ เพราะว่าเรามีความรู้สึกมากนะคะ มาดูค่ะ พลังงานของคุณในเดือนนี้นะคะ The Chariot นะคะ คุณพยายามจะลุกขึ้นมาเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เดินหน้า move on นะคะทำให้ชีวิตเราสามารถที่จะไปต่อข้างหน้าได้โดยที่ไม่มีเขาในชีวิตนะ คุณอาจจะแบบเหมือนกับย้ายที่อยู่ด้วยนะคะ หลังจากเลิกกันนะคะ มีบางคนก็อาจจะย้ายจังหวัด ย้ายที่ทำงานหรือว่าย้ายประเทศไปเลยก็มีเนาะ ไปต่อมาเป็นคิงถือถ้วยกลับหัวนะคะ ไม่ต่างจากราชินีถือถ้วยกลับหัวก็คือ เคยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรักมาก หวังมาก แล้วพอผิดหวังมัน hurt นะคะ ช่วงนี้ก็เลยมองว่าคุณจะยังเข็ดอยู่กับเรื่องความสัมพันธ์นะเด็กถือถ้วยกลับหัว ยังไม่พร้อมจะให้อภัยยังไม่พร้อมที่ติดต่อ แล้วก็ยังไม่อยากมีความรักด้วยนะคะไพ่สิบคทารู้สึกว่าจะต้องไปสร้างเป้าหมายอื่น ๆ ให้กับชีวิตละไม่ใช่เรื่องความรักแหละ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องความมั่นคงมากกว่า แล้วคุณก็รู้สึกว่าไอ้ความรักที่มันผิดหวังเนี่ย มันก็ยังแบบทำให้คุณรู้สึกหน่วงๆหนักๆอยู่เลยนะ มันเหมือนกับว่าแทนที่คุณจะมีความสบายใจในการใช้ชีวิต คุณจะเดินตัวปลิวได้ คุณก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าความผิดหวังมันทำให้คุณรู้สึกเจ็บนะคะ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่เมย์มองว่าคุณใกล้จะถึงฝั่งฝันคุณแล้ว คุณใกล้จะปลดล็อกตัวเองออกจากความรู้สึกแย่ๆแล้วนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะ มาดูเขาบ้างค่ะ ช่วงนี้คนรักเก่า3คทารอคอยรอคอยอะไรเอ่ยนะคะ เดี๋ยวดูซิว่ารอคอยอะไร ไพ่ใบต่อมา เด็กถือคทากลับหัว มี3ถ้วยด้วยอ เขาก็อาจจะยังมีความหวังลึกๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่คุณและเขาเนี่ยจะสามารถกลับมาเป็น3ถ้วยได้ก็คือว่ากลับมารักกันนั่นแหละ เฉลิมฉลองใช้เวลาร่วมกัน แต่รู้สึกว่าจะหวังเยอะไปนะ ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็เหมือนกับเป็นคนที่ดื้อแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกด้วยนะคะมองว่าเขาเนี่ยน่าจะเคยทำอะไรลับหลังคุณนะคะทำให้คุณเสียใจอย่างหนัก แต่ว่าเหมือนกับไม่รู้ตัวหรือว่าไม่ยอมรับผิดนะคะ แต่ยังกล้าที่จะมีความหวังที่จะกลับมาเป็นคนรักกันอีกครั้งหนึ่งก็รอต่อไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะ Ace of Wands กลับหัวยังไม่มีข่าวดีไม่มีการติดต่อหรือการให้โอกาสแน่นอนนะคะ มาใบแรกก็ผิดหวังเลยนะสำหรับคนรักเก่า The Fool กลับหัวค่ะ ยังมีคน move on ไม่ได้นะคะ อันนี้ชัดเจนเลยนะว่าใคร แล้วก็ใบต่อมาหกคทากลับหัวยังไม่มีการเดินทางมาพบเจอกันนะคะ ยังไม่มีการขอโทษหรือการให้อภัย แล้วก็อัศวินถือคทากลับหัวต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองถูกนะคะ แล้วก็มีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่ดื้อมากๆด้วยนะคะ น่าจะเป็นฝ่ายเขานะ เมย์ก็มองว่าคุณอะอีกไม่นานคุณจะลืมเขาได้เลยนะคะ คุณ move on ได้ แต่ตัวเขาเองนั่นแหละที่จะต้องติดกับความสัมพันธ์เก่านี้ต่อไปนะคะ จนกว่าจะคิดได้นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันด้วยนะคะ ให้กับรอรักเก่านะคะ ไพ่ Twin Flame ขึ้น คุณสองคนคุณอาจจะไม่อยากได้ยินนะ แต่ว่าเมย์จะอ่านตามหน้าไพ่เลยนะ คุณสองคนมีพลังงานของคู่เวรคู่กรรมอะคู่ในอดีตชาติอะ Twin Flame นะคะ แล้วก็ เขาเนี่ยยังไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆนะคะไพ่ฮันนีมูนขึ้นก็คือว่าเหมือนกับพยายามจะ ลากคุณกลับไปจุดเดิมก่อนที่จะมีปัญหากันนะคะ ช่วงเวลารักที่มันหอมหวาน แล้วก็ยังมีไพ่ It's Safe for You to Love ด้วยจักรวาล guideline มาบอกว่าคนนี้เขาเป็นคู่คุณอะนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ตามนะคะ คือแบบเคยมีกรรมต่อกันในชาติที่แล้วแล้วตามกลับมาชดใช้กันในชาตินี้ แล้วก็ ตอนเนี้ยถ้าเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นการที่ว่าคุณได้ชดใช้กันแล้ว แล้วก็ถ้าคุณยังมีความเมตตาต่อเขายังมีใจกับเขาเนี่ย ถ้าคุณอยากไปต่อจักรวาลก็บอกว่าไปได้นะคะ มันจะไม่แบบเป็นความรักที่เกิดทุกข์เหมือนอดีตแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้นะมันเป็นแค่พลังงานนะคะ คุณจะตัดสินใจยังไงแล้วแต่คุณเลย คุณอาจจะเลือกชีวิตตัวเองในด้านใหม่ๆก็ได้ ไม่จำเป็นต้องให้อภัยหรือว่าเริ่มต้นใหม่กับคนนี้นะคะ อันนี้เป็นพลังงานในอนาคตนะ ไม่ใช่เดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่คำแนะนำค่ะ แต่จริงๆจะบอกว่าไอ้พลังงาน twin flame อ่ะมันเป็นพลังงานของคู่ที่รุนแรงมากนะ บางทีมันเหมือนกับรักมากเกลียดมากนะอย่างที่เมย์เปิดให้ตั้งแต่แรกแหละนะคะมันค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่ามันเป็นคู่ที่แบบมันผูกติดจิตวิญญาณกันมานะคะ เขาก็เลยยังตัดเราไม่ขาดทั้งๆที่เขาแบบดื้อต่อเรานะ มาดูคำแนะนำนะคะ Abundance Helpful People แล้วก็ Definitely No เนี่ยค่ะ Abundance ก็ยังขึ้น คือมีโอกาสได้ happy ending กับคนนี้นะ ถึงแม้ว่าคุณตอนนี้คุณจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากได้ก็ตามนะคะ แล้วก็จะมีคนมาคอยช่วยให้คุณสองคนได้เคลียร์ใจกันด้วยในอนาคตนะ แต่ว่ามีพลังงาน definitely no อันนี้แล้วแต่คุณจะคิดนะ บางทีคุณอาจจะคิดว่าไม่แน่นอนฉันไม่ไปต่อคนนี้ หรือไม่ก็ definitely no ก็คือ guideline จักรวาลว่าให้คุณอย่าสร้างกำแพงในใจที่สูง แล้วก็อย่าคิดลบนะคะ ก็ปล่อยไปตามหัวใจได้เลยนะ อันนี้แล้วแต่เคสเลยนะคะ พลังงานให้มาแค่พลังงานการตัดสินใจขึ้นอยู่กับเรานะ วันนี้ขอบคุณชาวมีนแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคำทำนายสไตล์การทำนายของเมเม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วย ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ